สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน ดิฉันสมบูรณ์ภัควัฒน์สิทธิฤทธิ์กวิน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบูรพาพิทยาราม ธรรมรัตน์ศึกษาประชาอุทิศ จังหวัดจันทบุรี ต่อไปนี้จะขอเรียนเชิญทุกท่านเข้ารับชมแหล่งเรียนรู้ภายในท้องถิ่นของชุมชนของเราค่ะ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แหล่งเรียนรู้นี้นะคะ สอดคล้องกับกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาค่ะ โดยมีมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดก็คือ พห้าจุดหนึ่ง ปสองทับสี่ค่ะ ซึ่งนักเรียนนะคะจะสามารถปฏิบัติตนตามสัญลักษณ์ และป้ายเตือนของสิ่งของหรือสถานที่ที่เป็นอันตรายได้ค่ะที่จะให้ความรู้กับนักเรียนในเรื่องของป้ายสัญลักษณ์นะคะ
อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆก็ อ่าเดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้ป้ายสัญลักษณ์กันนะคะเนาะป้ายสัญลักษณ์ก็มีหลายประเภทนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้ป้ายสัญลักษณ์เกี่ยวกับจราจรนะคะอ่ามาดูซิเด็กๆเคยเห็นป้ายนี้หรือเปล่า อ่าเคยเห็นใช่ไหมคะป้ายนี้คือป้าย ป้ายอะไรเอ่ยอ่าป้ายห้ามแซงนะคะ เป็นป้ายที่มักจะอยู่ในสถานที่ราชการหรือว่าถนนแคบนะคะ เด็กๆดูถนนสิอ่าต่อไปนะคะ ป้ายนี้นะคะ เป็นป้ายใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ นักเรียนเห็นสัญลักษณ์ไหมเอ่ย คุ้นๆไหมคะ คือป้ายอะไรเอ่ย ใครตอบคุณครูได้บ้าง อ่า ถูกต้องเก่งมาก เป็นป้ายที่ห้ามสูบบุหรี่นะคะ หรือว่าห้ามดื่มสุราแล้วก็ไม่ขายสุรานะคะ ในโรงเรียนนะคะ
สวัสดีค่ะ แหล่งเรียนรู้นี้ตรงกับกลุ่มสาระการงานอาชีพค่ะ มาตรฐานตัวชี้วัด ง หนึ่งจุดหนึ่ง ป สามทับสอง ใช้วัสดุและเครื่องมือตรงกับลักษณะงานค่ะ สำหรับฐานการเรียนรู้นี้นะคะ ก็มีท่านวิทยากรนะคะ มาช่วยให้สอนนักเรียนค่ะ เชิญท่านวิทยากรค่ะ
ครับ ครับอ่าฐานนี้เป็นฐานไม้ดอกไม้ประดับนะครับอ่าอุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะมี จอบมีพลั่ว แล้วก็ สายยางไว้สำหรับรดน้ำนะครับต่อไปนะครับเป็นการสาธิตการใช้จอบแล้วก็บุ้งกี่นะครับโดยเดี๋ยวผมจะทำ แล้วก็ ให้น้องทำตามนะครับ นะครับแล้วก็โกย โกยเข้ามาแบบนี้นะครับ อ่าให้น้องทำตามครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศนะคะนำทุกๆคนค่ะมาจุดการเรียนรู้ของโรงเรียนวัดบูรพาพิทยารามค่ะ คือการเรียนรู้หลุมขยะเปียกลดโลกร้อนค่ะ วันนี้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศจะใช้มาตรฐานตัวชี้วัดที่ สี่จุดหนึ่ง คือการใช้ภาษาในการสอนกับสถานการณ์ต่างๆ ทั้งในสถานศึกษาและชุมชนและโลกค่ะ
ครับอันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของถังขยะนะครับถังขยะสีแรกสีเขียวนะครับสีเขียวเนี่ยจะเป็นถังขยะที่ใส่สำหรับเป็นขยะเปียกนะครับ สีน้ำเงินเป็นขยะทั่วไปนะครับ สีเหลือง เป็นขยะรีไซเคิลนะครับ แล้วก็สีสุดท้ายคือสีแดงเป็นขยะอันตรายนะครับ
การลดขยะด้วยการสามอาร์ ลดการใช้ สอง reuse นำกลับมาใช้ซ้ำ สาม รีไซเคิลคือการนำกลับมาใช้ใหม่
หากเราทุกคนนะครับนำแนวคิด สาม อาร์ มาใช้เนี่ยก็สามารถลดปริมาณขยะในทุกๆวันได้ครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
ยิ้มเลยดิ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีค่ะค่ะ และสาระการเรียนรู้ภาษาไทยของเรานะคะ ก็ได้นำนักเรียนมาเพื่อสืบค้นข้อมูลค่ะ แล้วก็นำข้อมูลที่ได้เนี่ยไปเขียนรายงานการศึกษาค้นคว้าค่ะ ก็จะตรงกับสาระการเขียนนะคะท สองจุดหนึ่ง ม สามทับเก้า ค่ะ การเขียนรายงานการศึกษาค้นคว้าและการเขียนโครงงานนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศข้างในนะคะ ว่านักเรียนสนุกสนาน active เป็นขนาดไหนค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
จริงนะคะ เนาะจะมี สมุดที่เป็นความรู้ก็มี นะคะทางด้านนี้จะเป็นเรื่อง pop up เนาะที่โรงเรียนก็อาจจะมีเนาะ pop up เนาะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นักเรียนกันนะคะว่านักเรียนมาแหล่งเรียนรู้ในชุมชนห้องสมุดประชาชนนี้นักเรียนได้อะไรกันบ้าง
ได้เข้าถึงแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายและหนังสือที่มีประโยชน์เต็มไปหมดเลยค่ะ
สืบค้นข้อมูลและ จดบันทึกข้อมูลที่สืบค้นมาค่ะ
มีมารยาทในการเขียนและการใช้ห้องสมุด
ได้เนื้อหาที่ถูกต้อง เชื่อถือได้ในการเขียนรายงาน
ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่นะคะจากห้องสมุดเพื่อประชาชนอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีค่ะที่ได้แนะนำความรู้ดีๆให้กับเราแล้วก็ได้ให้อำนวยความสะดวกใช้สถานที่แห่งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์พนเอกพัชรวานิสกุลครับ อยู่โรงเรียนวัดบูรพาพิทยารามครับ วันนี้นะครับมีกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะครับ ว่าด้วยเรื่องหัวข้อที่หนึ่งนะครับ ศึกษาและอภิปรายเกี่ยวข้องกับศิลป์นะครับ ที่สะท้อนคุณค่าและวัฒนธรรมของเรานะครับ เรานะครับให้ได้เด็กๆนะครับได้ซึมซับความเป็นไทยนะครับด้วยการวาดภาพจิตรกรรมไทยนะครับโดยที่โรงเรียนเรานะครับตั้งอยู่ในเขตวัดอารามหลวงวัดบุรพาพิทยารามตัวชี้วัดที่สี่นะครับในการสร้างงานศิลป์นะครับเรามีงานศิลป์อย่างน้อยที่ให้เด็กๆลองใช้ประยุกต์กันนะครับสามประเภทด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายชัยวัฒน์เทพิบาล ชื่อเล่นชื่อตูน เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนวัดบูรพาพิทยารามครับ ภาพสิ่งที่ผมวาดขึ้นนี้ เป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทย ด้านจิตรกรรมไทยที่มีความอ่อนช้อยงดงาม ผมภูมิใจในความเป็นไทยมากครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางสาวขวัญจิรางามประเสริฐ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนวัดบูรพาพิทยาราม หนูวาดภาพในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ ชื่อสุขีพ มีลักษณะเป็นลิงตัวสีแดง เป็นทหารเอกของรามเกียรติ์ มีความอ่อนช้อยงดงาม แต่ก็แฝงความเข้มแข็งกำยำ หนูมีความภาคภูมิใจในผลงานชิ้นนี้มากค่ะ
นักเรียนสวัสดีนะคะนักเรียน เดี๋ยววันนี้คุณครูจิ๋มจะพานักเรียนมาศึกษาแหล่งเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของดนตรีนะคะ ในกลุ่มสาระของดนตรีชั้นป หนึ่ง เนาะก็จะอยู่ในมาตรฐานการเรียนรู้ที่ส สองจุดหนึ่ง ตัวชี้วัดที่สี่นะคะ ในเรื่องของการมีส่วนร่วมในกิจกรรมดนตรีอย่างสนุกสนานเนาะทีนี้คุณครูติ๋มพามานี้นะคะ ผู้มีความรู้ความสามารถในเรื่องของดนตรีไทยนะคะ ช่วยชี้แนะ ช่วยอธิบายประเภทของเครื่องดนตรีไทยแต่ละ
เรียน อ่าวันนี้มาพบกับคุณครูจิ๋ม ในเรื่องของอะไร เรื่องของดนตรีไทยอ่าเจ้าของ
สวัสดีค่ะสำหรับแหล่งเรียนรู้ในวันนี้นะคะ จะเป็นตลาดนัดเนินสูงค่ะ ซึ่งจะสอดคล้องกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในมาตรฐานที่ สามจุดหนึ่ง ค่ะ การเข้าใจกระบวนการทางสถิติแล้วก็การใช้ความรู้ทางสถิติในการแก้ปัญหานะคะ
เราได้ไปถามสอบถามเกี่ยวกับประวัติของตลาดนัดเนินสูงนะคะมีอยู่ว่าตลาดนัดเนินสูงเปิดในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะคะ
จากที่เราได้ไปสำรวจตลาดนัดเนินสูง โดยสัมภาษณ์พ่อค้าแม่ค้าเกี่ยวกับรายรับรายจ่าย
เราได้ทำการนำข้อมูลมาสรุปกำไรและขาดทุนแต่ละร้าน แล้วนำจำนวนทั้งหมดมาทำเป็นกราฟแผนภูมิต่างๆ ดังนี้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แหล่งการเรียนรู้รายวิชาวิทยาศาสตร์ตามมาตรฐานตัวชี้วัด ว สามจุดสอง ป ห้าทับสอง ค่ะสำหรับแหล่งการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ของเราวันนี้นะคะ ก็คือ สระน้ำเอ่อของวัดบูรพาพิทยารามนั่นเองค่ะ แหล่งฐานการเรียนรู้ของเรานี้ใช่ไหมคะ ก็คือจะเป็นสระน้ำของวัดบูรพานะคะอ่ะเด็กๆเขาสระน้ำวัดบูรพานะคะ เด็กๆเคยมาใช้ประโยชน์จากสระน้ำโรงเรียนวัดบูรพาไหมเอ่ย อ่าอันนี้ก็คือเป็นสระน้ำของวัดนะคะ โดยที่เรามาใช้ประโยชน์อะไรบ้างเอ่ย
ลอยกระทง
อ่าลอยกระทงมีอะไรอีก
ตักน้ำ
ฮะ
ปล่อยปลา
ปล่อยปลาเคยมาปล่อยปลาด้วยใช่ไหมคะวันนี้เด็กๆได้อะไรบ้างคะจากการที่เรามาเรียนรู้ผ่านแหล่งการเรียนรู้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นี้อะไรได้อะไรบ้างคะ
อ่าได้ความรู้ด้าน การอนุรักษ์น้ำ
อ๋อการอนุรักษ์แหล่งน้ำใช่ไหมคะ
แล้วก็นำไปดำเนินชีวิตได้
อ๋อการดำเนินชีวิตได้โอเค
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย